คำถามว่ายื่นภาษีกับเสียภาษีเหมือนกันไหมคะ แล้วถ้าคำนวณออกมาแล้วมันไม่มีภาษีที่จะต้องจ่ายอะไม่ยื่นได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะและการยื่นและการเสียภาษีเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ฝาแฝดกันด้วยทุกคน แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในกระบวนการเดียวกันของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ 1. การยื่นภาษีคือการแจ้งรายได้ให้สรรพากรรู้ เมื่อมีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการ ถ้าถึงเกณฑ์ปุ๊บก็คือเข้าข่าย คนคนนั้นมีหน้าที่ยื่นแบบภ.ง.ด. 90/91 ค่ะ แต่ 2. การเสียภาษีคือการควักเงินจ่ายหลังจากที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการไปแล้ว ระบบคำนวณผลลัพธ์ได้ว่าต้องจ่ายเพิ่มนะ แต่ทุกคนรู้ไหมไม่เสมอไป เพราะว่าผลลัพธ์ของบางคนอ่ะก็ไม่ต้องจ่ายเลย และบางคนนะคะ ขอคืนภาษีได้ด้วย และใช่ค่ะ การยื่นภาษีก็เลยไม่ใช่คำเดียวกับการเสียภาษี เพราะบางคนยื่นแบบไปแล้ว ผลลัพธ์ออกมาเป็นไม่ต้องเสียเลย หรือต้องเสียภาษีต้องควักจ่าย บางคนก็ขอคืนได้ บทสรุปคือการยื่นภาษีคือหน้าที่ของบุคคลธรรมดาเมื่อมีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องยื่น ส่วนการเสียภาษีขอคืนหรือ0 บาท คือผลลัพธ์ของการยื่นภาษีนั่นเอง วันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย